ตำรวจปารีส ดูแปงเอ่ย เป็นพวกที่มีความสามารถสูงในแบบของพวกเขา พวกเขามีทั้งความมุ่งมั่น ความฉลาดหลักแหลม ความเจ้าเล่ห์ และมีความรู้ตรงตามหน้าที่ที่พวกเขาจะต้องปฏิบัติอย่างถี่ถ้วน ดังนั้นเมื่อจีมาอธิบายวิธีการค้นที่พักของรัฐมนตรีดีให้เราฟัง ฉันรู้สึกมั่นใจอย่างเต็มที่ว่าการสืบสวนของเขานั้นเป็นที่น่าพอใจ เท่าที่ขอบเขตการทำงานของเขาจะเอื้ออำนวย เท่าที่ขอบเขตการทำงานของเขาจะเอื้ออำนวยอย่างนั้นหรือ ผมถาม ใช่ ดูแปงตอบ วิธีการของพวกเขาไม่เพียงแต่จะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดในแบบของมัน แต่ยังดำเนินการได้อย่างสมบูรณ์แบบอีกด้วย ถ้าจดหมายถูกเก็บไว้ในขอบเขตของการค้นหา ยังไงซะพวกเขาก็ต้องหามันเจอแน่นอน ผมหัวเราะ แต่ดูเขาออกจะจริงจังกับเรื่องที่พูดนี้มาก ด้วยวิธีการเหล่านั้น เขาพูดต่อ มันดีในแบบของมัน และดำเนินการได้ดี แต่ข้อบกพร่องก็คือมันไม่เหมาะสมกับเหตุการณ์นี้ รวมถึงตัวบุคคลที่เกี่ยวข้อง หัวหน้าตำรวจที่มีทรัพยากรที่ซับซ้อนสูงระดับหนึ่ง เปรียบได้กับเตียงของโปรคาสเตส ที่เขาพยายามบังคับให้สถานการณ์มันเข้ากับแบบแผนของเขา หมายเหตุ เตียงโปรคาสเตส เป็นอุปมาเชิงปรัชญาที่หมายถึงการบังคับ หรือดัดแปลงสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เข้ากับกรอบหรือมาตรฐานที่กำหนดไว้ โดยไม่คำนึงถึงความเหมาะสมหรือความแตกต่างของสิ่งนั้น บ่อยครั้งที่สิ่งที่ถูกบังคับอาจจะต้องถูกตัดทอน หรือยืดออกจนเสียความสมบูรณ์เดิมไป เพื่อให้เข้ากับเตียงหรือกรอบที่กำหนด อุปมานี้มาจากโปรคาสเตส ตัวละครในตำนานกรีก เขาเป็นฆาตกรที่มีเตียงเหล็ก และจะบังคับให้เหยื่อนอนบนเตียงนั้น หากตัวเหยื่อยาวเกินไป เขาจะตัดแขนขาให้พอดี แต่หากสั้นเกินไป เขาจะยืดร่างของเหยื่อจนถึงขนาดที่ต้องการ สุดท้ายโปรคาสเตสก็ถูกวีรบุรุษในตำนาน เทเซอุส กำจัดโดยวิธีเดียวกันกับที่เขาทรมานเหยื่อ คำว่าเตียงของโปรคาสเตสจึงหมายถึงการบังคับหรือปรับแต่งสิ่งต่างๆอย่างเข้มงวด หรือไม่เหมาะสม เพียงเพื่อให้เข้ากับกรอบความคิดหรือมาตรฐานที่ตายตัว แต่มันจะต้องพลาดได้เสมอ ไม่ลึกเกินไปก็ตื้นเกินไปสำหรับเรื่องที่อยู่ในมือ และบางครั้งแม้แต่เด็กนักเรียนก็ยังอาจจะสามารถให้เหตุผลได้ดีกว่าเขาเสียอีก ฉันเคยรู้จักเด็กคนหนึ่งอายุประมาณ8 ขวบที่เก่งในการเล่นเกมคู่หรือคี่จนได้รับคำชื่นชมมากมาย เกมนี้ง่ายมาก ใช้ลูกแก้วในการเล่น โดยผู้เล่นคนหนึ่งจะถือจำนวนลูกแก้วไว้ในกำมือ และถามอีกคนว่าในกำมือนั่นมีลูกแก้วเป็นจำนวนคู่หรือคี่ ถ้าทายถูก ผู้ทายจะชนะและได้ลูกแก้วไปหนึ่งลูก ถ้าทายผิด ผู้ทายจะเสียลูกแก้วไปหนึ่งลูก เด็กคนที่ฉันพูดถึงนี่ เขาชนะลูกแก้วของทั้งโรงเรียน แน่นอนว่าเขาจะต้องมีหลักการในการทาย และนั่นคือการสังเกตและประเมินความฉลาดของคู่ต่อสู้ ตัวอย่างเช่น ถ้าคู่ต่อสู้เป็นคนซื่อมาก เมื่อคู่ต่อสู้ยกมือที่กำไว้ขึ้นมา และถามว่าคู่หรือคี่ และเขาตอบว่าคี่ แล้วเขาแพ้ไป ในรอบที่สองเขาจะชนะ เพราะเขาคิดกับตัวเองว่า คนคนนี้เป็นคนซื่อ ถ้ามีจำนวนคู่ในรอบแรก ความฉลาดของเขาจะมีแค่ทำให้เขาเปลี่ยนเป็นคี่ในรอบที่สอง ดังนั้นฉันจะทายว่าคี่ เมื่อเขาทายว่าคี่ในรอบที่สอง เขาจึงชนะ แต่สำหรับคนที่ซื่อแต่มีความฉลาดขึ้นมาอีกในระดับหนึ่ง เขาจะให้เหตุผลว่า คนคนนี้เมื่อฉันทายเป็นคี่ในครั้งแรก ครั้งที่สองเขาจะต้องคิดว่าควรจะเปลี่ยนจากคู่เป็นคี่เหมือนคนแรก แต่ความคิดแบบนี้มันเป็นการเปลี่ยนที่ง่ายเกินไป ดังนั้นเขาจะตัดสินใจที่จะให้มันเป็นคู่เหมือนเดิม ฉันจะทายว่าคู่ และเมื่อเขาทายว่าคู่ เขาจึงชนะ ทีนี้ไอการให้เหตุผลของเด็กนักเรียนคนนี้ในแบบที่เพื่อนในโรงเรียนเรียกมันว่า โชคดี ในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้าย มันคืออะไรกันแน่ มันก็แค่ ผมพูด การเชื่อมโยงระหว่างสติปัญญาของผู้ที่ให้เหตุผลกับสติปัญญาของคู่ต่อสู้ของเขา ใช่แล้ว ดูแปงเอ่ย และพอฉันถามเด็กคนนั้นว่า เขาสามารถที่จะระบุตัวตนของแต่ละคนได้อย่างถูกต้องได้อย่างไร เขาตอบฉันอย่างนี้ เวลาที่ผมอยากรู้ว่าคนคนหนึ่งฉลาดหรือโง่ ดีหรือเลว หรือว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ผมจะทำสีหน้าของตัวเองเลียนแบบให้คล้ายคลึงกับสีหน้าของเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วรอดูว่าความคิดแบบไหนที่เกิดขึ้นในใจของผม เพื่อให้สอดคล้องกับสีหน้าในตอนนั้น คำตอบของเด็กคนนั้นแทบจะถือได้ว่าเป็นรากฐานของความลึกซึ้งจอมปลอมทั้งหลายที่เคยมีคนยกย่องให้กับโรชฟูโก ลาบูชิฟ มาคิอาเวลี และกัมปาเนลาเลยทีเดียว หมายเหตุ โรชฟูโก ลาบูชิฟ มาคิอาเวลี และกัมปาเนลา คือบุคคลสำคัญด้านปรัชญาความคิดที่มีผลต่อวรรณกรรม การเมือง และปรัชญาในยุคต่างๆ การระบุระดับของสติปัญญาของคู่ต่อสู้ได้นั้น ผมพูดขึ้น ถ้าฉันเข้าใจถูกต้อง มันขึ้นอยู่กับความแม่นยำในการประเมินระดับสติปัญญาของคู่ต่อสู้งั้นสินะ ในแง่ของประโยชน์ใช้สอย มันขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ ดูแปงตอบ และสาเหตุที่หัวหน้าตำรวจกับทีมงานของเขาล้มเหลวในการค้นหา นั่นก็เพราะพวกเขาไม่สามารถทำการระบุระดับสติปัญญาของคู่ต่อสู้ได้อย่างถูกต้อง อีกทั้งยังประเมินผิดพลาด หรือเรียกว่าไม่ได้ประเมินความคิดของอีกฝ่ายเลยด้วยซ้ำ พวกเขาพิจารณาแค่แนวความคิดของตัวเองเกี่ยวกับความฉลาด และเมื่อค้นหาสิ่งของที่ถูกซ่อน พวกเขาก็มักจะมองหาในวิธีที่ตัวเองคิดว่าตัวเองจะซ่อนสิ่งนั้นเอาไว้ จะว่าไปแล้ว พวกเขาก็มีเหตุผลเหมือนกัน นั่นคือความฉลาดของพวกเขา มันพอที่จะเป็นตัวแทนความคิดของคนส่วนใหญ่ได้เป็นอย่างดี แต่เมื่อคนที่กระทำผิดเป็นคนที่มีความเจ้าเล่ห์ในลักษณะที่แตกต่างไปจากพวกเขา แน่นอนว่าผู้ที่ทำผิดย่อมที่จะเอาชนะพวกเขาได้เสมอ และมันจะเกิดขึ้นทุกครั้งเมื่อความเจ้าเล่ห์นั่นมันเหนือกว่าความคิดของพวกเขา หรือแม้กระทั่งต่อให้มันด้อยกว่าก็ตามที เพราะพวกเขาไม่เปลี่ยนแปลงหลักการในการสืบสวนเลย และที่ยิ่งไปกว่านั้นคือ เมื่อต้องการรางวัลที่ล่อตาล่อใจ พวกเขาก็แค่ขยายขอบเขตวิธีการเดิมๆของตัวเองให้ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น โดยไม่ได้เปลี่ยนแปลงหลักการพื้นฐานสักนิด ตัวอย่างในกรณีของรัฐมนตรีดี มีสิ่งอะไรบ้างไหมที่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงหลักการในการปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการเจาะ การแซะ การตรวจด้วยกล้องจุลทรรศน์ หรือการแบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนๆในการค้นหา ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นการทำตามแนวทางการค้นหาที่คุ้นเคยอยู่แล้ว เพียงแต่ทำให้มันซับซ้อนขึ้นก็เท่านั้น และแนวทางนี้ก็ตั้งอยู่บนแนวความคิดเกี่ยวกับความฉลาดของคนทั่วไป ที่หัวหน้าตำรวจนั้นคุ้นชินในหน้าที่การงานของเขามาอย่างยาวนาน นายเห็นไหมว่าเขาเข้าใจไปเองว่าคนทุกคนจะซ่อนจดหมายลับไว้ในที่ อย่างเช่น รูที่เจาะไว้ในขาเก้าอี้ หรืออาจจะเป็นที่ซึ่งห่างออกไปและคาดไม่ถึง แต่ก็ในแบบเดียวกัน นายเห็นไหมว่าที่ซ่อนที่ซับซ้อนพวกนั้นมันเหมาะกับกรณีปกติทั่วไป และจะทำโดยคนที่มีความคิดธรรมดาเท่านั้น เพราะการซ่อนของ สิ่งแรกที่ถูกคาดการไว้คือการจัดวางสิ่งของที่ซ่อนในลักษณะที่ซับซ้อน ดังนั้นการค้นพบมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความฉลาดเฉียบแหลม แต่ขึ้นอยู่กับความละเอียดรอบคอบ ความอดทน และความมุ่งมั่นของผู้ค้นหา นายคงพอเข้าใจบ้างแล้วที่ฉันพูดถึงว่า ถ้าจดหมายที่ถูกขโมยไปนั่น ถูกซ่อนอยู่ในขอบเขตการตรวจสอบของหัวหน้าตำรวจ หรือพอจะพูดอีกอย่างได้ว่า หากหลักการของการซ่อนจดหมายอยู่ในกรอบความคิดของคนแบบหัวหน้าตำรวจ การค้นพบจดหมายนั่นคงจะเป็นเรื่องง่ายๆเลยละ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเหล่านั้นกลับถูกหลอกจนหมดท่า และสาเหตุมันมาจากความพ่ายแพ้ทางความคิดของเขา ที่ดันไปสมมุติว่ารัฐมนตรีคนนั้นเป็นคนโง่ เพียงเพราะเป็นนักกวี หัวหน้าตำรวจที่คิดว่าคนโง่ทุกคนเป็นกวี ซึ่งมันอาจจะจริงในระดับหนึ่ง แต่ตรรกะของเขามันผิดอย่างใหญ่หลวงในการไปสรุปว่ากวีทุกคนเป็นคนโง่ แต่คนที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี่ เขาเป็นกวีจริงนะหรือ ผมถาม ฉันรู้มาว่าเขามีพี่น้องสองคน และทั้งสองคนต่างก็มีชื่อเสียงในวงวรรณกรรม แต่รัฐมนตรีคนนี้ เท่าที่ฉันรู้มา เขาเคยเขียนบทความทางวิชาการเกี่ยวกับแคลคูลัสเชิงอนุพันธ์ เขาเป็นนักคณิตศาสตร์นี่นะ ไม่ใช่นักกวีสักหน่อย นายเข้าใจผิดแล้ว ฉันรู้จักเขาเป็นอย่างดีเลยล่ะ แล้วเขาก็เป็นทั้งกวีและนักคณิตศาสตร์ และในฐานะนักกวีและนักคณิตศาสตร์ เขาสามารถใช้เหตุผลได้ดีมากทีเดียว ถ้าเขาเป็นแค่นักคณิตศาสตร์เท่านั้น เขาคงจะไม่สามารถใช้เหตุผลได้ดีนักหรอก และคงจะตกเป็นเหยื่อของหัวหน้าตำรวจอย่างง่ายดาย นี่นายกำลังทำให้ฉันประหลาดใจ ผมพูดขึ้น กับความคิดเห็นที่ว่านี่มันดูจะขัดแย้งกับสิ่งที่คนทั่วโลกยอมรับกันมานาน นายคงไม่ได้ตั้งใจที่จะลบล้างความคิดที่ได้รับการยอมรับมาเป็นศตวรรษหรอกใช่ไหม ก็เหตุผลเชิงคณิตศาสตร์ได้รับการยกย่องว่าเป็นเหตุผลชั้นเลิศแท้ๆ